หมอของขวัญ หรือแพทย์หญิงของขวัญฟูจิตนิรันดร์เคลื่อนไหวแล้วหลังนักแสดงรุ่นใหญ่ นกสินจัย เปลี่ยนรูปโปรไฟล์แสดงจุดยืนชัดเจน จากกรณีที่ก่อนหน้านี้นักแสดงรุ่นใหญ่อย่าง นกสินจัย ได้ออกมาเคลื่อนไหวครั้งแรก หลังการเลือกตั้งท่ามกลางกระแสร้อนระอุของการเมืองไทยขณะนี้ โดยเจ้าตัวแสดงจุดยืนชัดเจน เปลี่ยนรูปโปรไฟล์อินสตาแกรม save 112 ท่ามกลางชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่น ล่าสุดทางด้าน หมอของขวัญ ได้ออกมาเคลื่อนไหวหลังนกสินจัยเปลี่ยนรูปโปรไฟล์แสดงจุดยืน save 112 โดยหมอของขวัญนั้นก็ได้แชร์โพสต์พร้อมระบุข้อความว่า นกอยู่ข้างปิตะนะคะ งานนี้หลังจากหมอของขวัญได้แชร์โพสต์ดังกล่าวออกไปได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความสนใจจำนวนมาก อาทิ เป็นคนของประชาชนควรเคารพเสียงประชาชนนะครับคุณครี่ ทุกคนมีสิทธิมีเสียงแต่ส้มรักพิธาคะ ไม่มีอะไรเหนือความคาดหมายสำหรับกลุ่มดารากลุ่มหนึ่งครับ เซฟ 1112 ค่ะ